โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กัน Minecraft TNT TAG นะครับผมนะ นะครับผมนะ ไป นะครับเราจะมาวิ่งตบกกหูครับเจ้ากูตกใจเว้ย อะโจอะโจอะโจผมไม่ได้ระเบิดครับผมโอ้โหวิ่งเร็วชิบหายเลยอะโจอะโจอย่าตีผมสิฮัลโหลคุณไม่ได้เป็นคุณอย่าตีผมสิฮัลโหล ใครเป็นวะโอ้โหน่ากลัว อะโจอะจืออะโจอะจ๊ะ อะโจ อะจืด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  โอเคผมรอดจากระเบิดครับทุกคนเราต้องวิ่งครับผมวิ่งครับอย่าบัง ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะ เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วทุกคน เฮ้ยตรงนั้นมีTNTคนหนึ่งครับผมแต่เราจะอยู่ซื่อๆนะครับเราจะไม่เดินไปนะครับ เฮ้ยตอนนี้อุ้ยมันวิ่งมาหมดแล้วทุกคนไปครับผมจะอยู่ให้มึงแตะหรือ ไม่โอ้อีกตั้ง10 วิอะจุ นี่ดินี่ดิเอาไปผมไม่เอาครับผมไม่เอาครับไปแล้วกูไปแล้วครับ โอ้โหเปิดมาเกมแรกกูก็แพ้เลยทุกคน โอ้ยไปต่อแมตช์ที่2แล้วปรับอันนี้ลงสัก90แล้วกัน มันเร็วเกินไปมองไม่ชัด โอเคประมาณนี้เลนนะ ไม่รู้เสียงจะแตกหรือเปล่านะเดี๋ยวขยับไมค์มาอีกตรงนี้นิดนึงอะโจะปะเจอะ อะเจอะอะโจะอะจ๊ะ อะโปะโปะไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับอย่าวิ่งตามผมมานะครับไปแล้ว เราต้องหาที่ซ่อนนะครับทุกคนแถวนี้ไม่มีที่ซ่อนให้ผมเลยเว้ยเฮ้ย เราจะมาตีกันทำไมนี่เอาตีน้ำเนี่ยเล่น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 น้ำเนี่ยอะโจอะโจ อย่าบอกTNTมาเรียบร้อยเว้ยได้สูเอ้ย อะเจอ ไม่เป็นอย่างนั้นมาตีกูอยู่นี่เนี่ย แม่นอย่างเอา เข้าไปเจออะโจตับแปะกูว่า โอ้ยอะโจอะโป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 ะ มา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  โอเคตรงนี้ไม่มี TNT ครับผมแต่จะมาตบกันเล่นทำไมนี่อะโจโจโจยุ่งครับ ตรงนี้รอดครับผมตรงนี้รอดปลอดภัยครับ ที่ซ่อนยังเนียนเลยนะครับ ไปตัวครับผมTNT แตกหมดแล้วนะใครจะได้เป็น TNT อย่านะผมไม่เอานะทุกคนนะ ป้า TNT มาแล้วอู้ TNT วะเนี่ย ปัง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  ทุกคนผมวิ่งหรือยังวิ่งแล้วครับผม เด็กใส่เมืองโอ้ย แล้วจะมาเปียผมทำไมเนี่ยฮัลโหลอะจุ รอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วพี่น้องเอ๋ยไปแล้วครับผมเหลืออีก23วิ อะจุอะเจ๊ติดติดติดอะจุยเทียนที่ตามกูอู้อู้แปะรอดแล้วครับผม ก็โหดเกิน มียังเทียนที่ตาม อะจึบ ไม่ได้กินผมหรอกผมบอกเลยไม่ได้กินผมหรอก ก็ใช่ใส่เรานะ ก็ชนะเฉยนะน้องๆก็โหดเกิน โอ้ยใจเต้นตึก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 เลยวะ เฉียวสันหลังวาบวาบแล้วนี่จุ๊บเปิดระเบิดต้อนนะเรียกไปแล้วครับผม ตื้อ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 หาที่หลบซ่อนก่อนทุกคน หาที่หลบซ่อนของเราก่อนนะ ที่หลบซ่อนไม่มีเลยเฮีย ตรงนี้ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวดูก่อนขึ้นได้ไหมจุขึ้นไม่ได้วะโอ้มันป้องกันไว้แน่นอน เฮ้ยระเบิดระเบิดอยู่ข้างหลังผมครับไปแล้วครับอู้ระเบิดข้างหน้าก็มีประตู เหลือ19วิสุดท้ายนะครับผมนะ หาที่ลี่ก่อนนะครับหามองลี่ก่อน ตรงนี้น่าจะปลอดภัยแล้วนะ ไม่น่าจะมีคนเห็นเรานะ หรือเปล่า ไม่มีคนเห็นเราจริงๆทุกคนนะ กลัววะกลัวจะได้เป็นวะ ปักปักปักกดตีไปเลยครับผมจังหวะนี้ ปักปักปัก โอเครอดครับผม รอดครับผมพี่น้อง เอ้ยระเบิด อุ้ยเฮ้ย บักพราก จะเอ๋ ไปวิ่งวิ่งเพื่อนวิ่ง เอาทุกคนผมวิ่งไม่ไปหรือเปล่าหรือไปอยู่ โอเคนี่วิ่งไปแล้วทุกคนเฮ้ยไปครับผมไปครับผมอีก12วินะครับผมนะ เราจะชนะอะจะปะจะมาตีกันนะอะจะอะจะโอเคย่อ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 อีก4วิครับผมอีก4อะจะปะจะอะจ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 ะ เอาปะจะเอามึงตีกูเห็นอย่างอะโตปะโต อะจุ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 มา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 สิมาสิมาสิ อะจุปะจุปะจุปึ๊บปึ๊บ โอ้ยมันก็จะปะตะ หามโอ้ยแล้วมันตีกูเห็นอย่างหันต่อเฮ้ยโอ้ย สุดเป็นบ้าที่ไปคนอื่นก็ได้วะ มาลี่อยู่มั่งนี้นะครับน่าจะปลอดภัยสำหรับเรานะครับผมนะ ตอนนี้มันแปะกันแปะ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 เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราปลอดภัยนะฮะ มันอยู่แถวไหนกันหมดอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แปะไปแปะมาอยู่ชื่อเดียวเลยนะ 3 2 1 ตุ้ม ทุกคนเราตอนนี้เราต้องหาพวกก่อนนะเผื่อเราได้เป็น TNT ชิปให้นะครับชิปให้นะครับ แต่ถ้าสองคนนี้เป็นได้ TNT ก็เรียบร้อยละกู จะปัจจะ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับกูไม่อยู่ให้มึงขาดออกไปแล้วครับผมตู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  ทุกคนเราต้องไปหาที่ลี่มานะหาที่ซ่อนก่อน หาว่องลี่ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยแหละนะ ใน TNT ลี่นะครับสายลี่นะครับ เราจะไม่ยอมเป็นโดยเด็ดขาดนะครับทุกคนนะ เราจะต้องชนะสักมินิเกมแหละ ชนะบ้างอะไรบ้างเลยเนาะ เรียบร้อยครับผม ตายไป ตอนนี้เหลือ5 player นะครับ ตีกูดีเถอะเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปแล้วจะ เฮ้ยเฮ้ยรอผมก่อนรอผมก่อน เฮ้ยทุกคนผมตีไม่โดน โจ กูเรียนบ่ไปห่วย แม่งกูแพ้แล้วบัน ผมแพ้บ่ เอ้ากูแพ้ซ้ำโอ้ย โอเคท่านผู้ชมทุกท่านกันเอ้ยโอเคปะนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะคือแพ้อีกแล้วอะครับน้องๆจะชนะสักมินิเกมไม่ได้เลยนะไปเลย